ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นอตตี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ชุดจับวิน เก้าศูนย์แปดห้า และ เก้าศูนย์แปดเจ็ด วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าแปด แปดศูนย์ เก้าเจ็ด ชอบมาก เก้าศูนย์ และ เก้าห้า ชุด สาม ตัว เก้าศูนย์แปด และ เก้าศูนย์ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นอตตี้ ศิษย์ปู่ใหญ่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ